แต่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  มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสมราคาที่เคย มันพยายามตามรักซ้ำเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย
พี่อ้วนสวัสดีครับพี่อ้วนสวัสดี
เลขเลขสองสองหกครับ คิดมาเลยครับ
ให้ตังค์เลยครับจะได้เลิกเลิกครับให้ตังค์เลยครับ
ไปแอบดูคนที่ผับกันไหมอายุจุดไปผับแป๊บนึงนะ ลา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  With you ไอจูน กูดำเด็กหยามนี่คือใครอะครับ พี่พี่ดำใช่พี่ดำบีจีหรือเปล่า ไอจูน ไปป่วนผับกันลุงดำตีหิ้วเหรอครับแล้วใช่ลุงลุงดำเดียวที่อยู่กับพี่ทิมหรือเปล่าที่หัวสีเขียวอะ ป่วนคนที่ผับกัน ขอบคุณ follow ครับมาเลยเลย แล้วถ้าหนูกินห้าขวดห้าแก้วหนูจะเมาไหมเนี่ยน้ำท่อมอะ สองร้อยเหรอ คุ้มอยู่นะ อันนี้คือหนูเมายังยังหรอก แต่แต่เออหนูเมาแล้วล่ะ <laughs> พี่ พี่ เรื่องนี้มันหมุนแล้วอ่ะ
ยอมเลยครับ
ดูหน่อยดิ
อ่าต้องเน้นคำว่าไอ้กรวกที่แปลว่า you so handsome นะ
ไอ้ก็ไม่พี่ที่เราจะจ้าเจียวเยเชด
กระเป๋าอะไรครับ
ขอบคุณ follow ครับ
เนี่ยเปลี่ยนชุดอีกแล้ว
สวัสดีครับที่รัก
ฮะ
พักเป็นกบหน่อย
ไอ้ก็ไม่พี่ที่เราจะจ้าเจียวเยเชด
คุณกระเป๋าอะไรฮะ
หนูเหรอ
ใช่
สองสองหกครับสองสองหกให้ค่าร้องเพลงเหรอครับ
อ่าเอาไปร้อยหนึ่งแล้วไปจากที่นี่เลยนะฮะ
ใจเย็น
ยอมยอม
เป็นผู้ชายอ่ะ ทำไมพูดคำแรงจังอ่ะ
กระเป๋าอะไรนะกระเป๋าอะไรนะ จะเอาไหมตัง
เอามาพันหนึ่งงั้นหนูจะไป
เยอะ เอาไป
สองสองหกครับ ดูพูดดี
ทำอะไรกันทำไมราคาไม้มัน
ก่อน stream จุนอยู่วัดเขาก็พูดแบบนี้กับจุนนะ
หนูยังไม่เคยให้เลยถ้าพี่ให้เขาพันหนึ่ง
ห้าสิบห้าบาทนะครับพี่สาว
กระเป๋าหนูสี่สิบเก้าค่ะ
ค่าน้ำอะฮะ
สองสองเจ็ด
คนใจร้าย
กระเป๋าหนูสี่สิบเก้าค่ะ
I got my picture that I Georgia, yeah, shit. I get my visa from California, that that shit.
นี่คือมาร้องเพลงให้ฟังเหรอ
ใช่ครับ
ร้องเพลงเพราะมากเลยครับ ขออีกเพลงได้ไหม
พอไหม ได้ครับ君のどれどれなんて島の移動 In the midst of the cloud, in the shape of the cloud, I don't see nobody but you. In my routine head dream, bringing silk on my sheet, I don't see nobody but you.
เออ
ไปต่อไปต่อ
พอไหมครับ Who could say what they saw us coming? Tell me. Do you feel the love? เส้นเดินทำอะไรฟามินนี่จะมาส่งมาเซ็งมาสั่งเดิน and I tell me.
คือเพลงผสม
Do you feel the love?
ผสม
ไม่พอตรงไหนครับ เอาปากกามาวงสิ
โอ้โหวงใหญ่เลยได้ไหมอะ
คนใจร้ายหนูเสียใจ
โอ้ย
พอที่สุด
ขอตังค่าร้องเพลงหน่อยครับสองสองหก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเขาหยิบโทรศัพท์ละ
ว้าวสองสองหกครับสองสองหก Nobody but you ขอบคุณครับสิบบาทแน่สิบบาทก็เอาวะ
ถ้ามันแบบมันฟังไม่รู้เรื่องไง ถ้าแปลออกมันจะแบบได้เยอะกว่านี้ไง
จริงเหรอ
ใช่
ขอบคุณฟันเล่านะคะทำไงถึงจะฟังรู้เรื่องนะครับ
ขอขออีกเพลงได้ไหมล่ะ
ได้ครับ ตะตังตะตะดังตังตังตะตึงตะตุงตึงโป Touching you slowly that now you hold me I can love her I'm so lonely and I so lonely me พี่สาวร้องไห้ทำไมครับ ซึ้งซึ้งในเพลงใช่ไหม
ซึ้ง
I was just อาจจะเป็นจะเป็นเออเจได้มาทำมาซิงขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอา
ให้หนูอีกหกร้อยอ่ะหนูหนูจะร้องดีๆเลย
ไม่เชื่อหรอก
ทำไมไม่เชื่อหนูอ่ะ
ผลผลงานมันต้องมาก่อน
ให้หนูอีกหกร้อย
หกบาทไปก่อนได้ไหม
ไม่ได้
เอาเอาเอา
หูด้วย
ขู่ซะด้วย นี่นี่
น่ะ
นี่ไงหมวกคล้ายๆกันนี่คนนี้คนนี้คนนี้
ไหน
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วอ๋ออ๋อนู่นนู่นนู่นคนนี้
คล้ายๆแบบคล้าย
ฮัลโหลฮัลโหลอีเมเฮดอียังอยู่
ๆโอ้โหเดือก็ผิด
โอ้โห ทั้งเหนือทั้ง
อ่านเนื้อผิดเหรอคะร้องร้องยังไงครับ
พี่ว่าร้อง
ร้องยังไงล่ะครับ
ไม่ได้หรอกผมอะ
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอียังอยู่อีเม ถูกอย่าง
เออเกือบถูกละเกือบถูกละ
แล้วมันใครก็จะบอกเนื้อหนูเนี่ย นี่หรือสภาพเมาห้างมุง
อะไรอ่ะพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
<laughs> รับคำด่าเป็นเงินเท่านั้น
ใครก็ได้บอกเนื้อน้องหน่อย
ใช่ครับ มีปุ่มกดแต่ไหมมาอะไรจนยังไงจริงครับแต่ได้ไหม
คล้ายๆอย่างนั้นแหละเมื่อกี้
เพลงอินเดียปะเนี่ย เพลงลอนดอนครับ หนูเป็นคนลอนดอน จุนพี่เจมี่สวัสดีครับ
มันสู้ๆเร็วๆสู้ๆเขาจะได้ให้เงิน
แก้วโอ้โห
ครับ
แก้วดกไม่พักเลยเหรอปวดหัวเลยเหรอ
<laughs> ปวดหัวแล้ว เขาก็ฟังเองเนาะจริงจริงเบาหนูเสียงดังเหรอ
ปวดร้อย กว่าจะฟังรู้เรื่องเหรอ
มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองศิลปินคนนี้ไม่เหมือนใครจริงครับ
เปิดเนื้ออยู่เหรอ
อะไรนะคะ
หนูเปิดเนื้ออยู่เหรอ
เปิดเนื้อที่เป็นที่มันเอาไว้ดูดนะครับ
โอ้โหมันไปใส่นนด้วย
เพลงได้พอๆต้องใจนะ <laughs> เพลงอะไรวะเนี่ยสวัสดีจ้าจุนสวัสดีครับสวัสดีครับดาวไถโนหนึ่งร้องก็ผิด
อันนั้นไม่ต้องเปิดไหม
แล้วถูกที
จะเลือกตั้งแต่หัววัน <laughs> หนูก็เลือกทุกวันสวัสดีจ้าจานสวัสดีครับสวัสดีนะคะ
กระเป๋าอะไรนะครับ
สวัสดีนะเสียงตลอด
นั่นแน่เป็นไง
เร็ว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 เขาถามกระเป๋าแล้ว
<gasps>
<laughs> โลกกันแล้ว
สองสองหกครับหนูจะรวยหนูจะรวยหนูจะจับเงินล้าน I'm fucking love you เย้ ขอบคุณครับ Thank you หนู
ไหนๆลองพอๆสักเพลง
หนูไปก่อนนะ
ไม่ได้
โอ้โห
ดันดันได้เงินปุ๊บไปเลย
ห้าวิก่อนห้าวิ
ห้าวิเหรอครับ
ลองพอๆห้าวิเลย
ห้าวิเหรอครับ I'm fucking love you นี่ครับห้าวิ
โอเคครับเจอกันครับ
เจอกันครับ
นู่นแต่หนูเปิดคาราโอเกะให้
เพื่อนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ช้างขี่เชือกแล้ววันนี้ไม่ได้กินเลยครับ วันนี้ขวดเขียวไหมครับ ไม่เขียวครับ นี่ขวด
ไอ้หนูเพื่อนไปแล้วนี่
เพื่อนไหนเหรอครับ
เอ้า เอ้าอยู่อยู่ตัวเดียวเหรอ
หนูมาคนเดียว แต่ดูเปิดคาราโอเกะให้
อะไรนะเปิดคาราโอเกะให้
คาราโอเกะ ถ้าเจอกับยากินะ
นาอีตอน ขอบคุณ follow นะคะจุนจ้าเป็นเป็นลูกปลาโทนี่ได้ไงเล่าไปหลายรอบนะคะ
ไปทำงานอ่ะ
เจอกันที่แลนด์เขียวเนี่ยแหละครับแล้วก็ขอเป็นลูก
เดี๋ยวคิว วิ่งมาแล้ว
โอเคทั้งรอกัน
เดี๋ยวกลับมาไม่เจอใคร
เดี๋ยวแบบเอ้าไปไหนกันหมดแล้ว
ทำอะไรครับพี่วัน
อ้าวแล้วไปไหนกันหมดอ่ะ
อยู่อยู่อยู่ยังอยู่อยู่
อยู่ยังอยู่อยู่
ทำไมไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ แกงแกงแกงไง
ดูมันดูมัน
เฮ้ยไปไหนกันหมด
เหลือไงค่อยมากินก็ได้ลูก
อยากอยากอยาก
เหลี่ยมจังวะ
ไอ้หนูออนไลน์
เปิดเพลงครับเปิดเพลง ฟังเพลงฟังเพลงมาเลย
เยอะ สะสะสะ แต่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  มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรงราคาที่เคย
น้องคนนี้ น้องจะบอกก่อนเลย
มันพยายามตามรักซ้ำเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย
พี่อ้วนสวัสดีครับพี่อ้วนสวัสดีครับ
เลขเลขสองสองหกครับ คิดมาเลยครับ
ให้ตังค์เลยครับจะได้เลิกเลิกครับให้ตังค์เลยครับ
ให้ไปแล้ว
ให้เร็ว
ให้ให้เยอะๆครับ Don't เจ็บและโปรดจงจำไว้ สมัยจะเสียใจ
ภาษาอะไรครับเนี่ย
เพราะเราทำตัวเราเองโอ้รักก็คือรัก หลงก็คือหลง หนูชื่อป้องเน่งครับ ก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นหวานที่เกิดตื้นน้ำตาใจสลายแหลกลงไปตาทะเล
ออกเพื่อชีวิตแล้วนะครับออกเพื่อชีวิตแล้ว
ให้ตังค์หน่อยสิ สองสองหก
พี่ให้ไปแล้วพี่ให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วไง
ให้ไปแล้ว
มะนาวจะขาวแล้ว
นี่นี่มาขอคนนี้นี่
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บาง
เดินนี่
ปวด
โอนจะทำร้ายจนตกตม
ปวดท้องว่ะ
เยอะ
ท้องอ่ะ
ดวงใจของฉันช่างแสนระทม
เขาจะร้องให้จบเพลงเลยใช่ไหม
ด้วยพิษร้ายที่ฝากไว้จากปากเธอปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เรี่ยวแรงไปฉันก็ต้องตาย และฉันคงต้องยอมไปตัวเธอใช่ครับ
มีลูกคอด้วยเหรอ
ด้วยพิษร้ายที่กล่าวไว้
เดินไปกี่ขวดเนี่ย
ว่า
ขยันด้วยเลย
รักก็คือรัก
นักร้องนำ
รักก็คือรัก ทำชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
มันล็อกด้วย
โอ้ยคอเพลงคอเพลง
เพราะฉันนั้นเป็นวาน
ไม่ไหวว่ะ
โอ้
ที่เกิ
ย เออ
ดตื้นน้ำตาใจสลายเด็กลงไปในทะเล
ไหวแล้วครับ
รัก
ไอ้ฟ้ามะนา
รักก็คือรัก
ให้อีกห้าร้อยพี่ ให้หยุดร้อง
เราเราก็เก่งนะครับยืนฟังจนจบเลย
สารน้องเขาไงต้องอยู่ก่อน โอ้สาว
โฟตก
เฮ้ยมันตอบมันตอบ
สองสองหกครับ
ไปไปฟาร์ม
อะไรนะชิโนฟาร์ม
ขอบคุณครับ
ชิโนฟาร์ม
ใช่ไหม
นี่เรื่องห้าร้อยเนี่ย
ชิโนฟาร์มเหรอคะหรือว่ายังไง ชอบอะไรก็ทำเลยดีค่ะ
พี่สิริ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ว่าไงจุน
พี่สิริคิดถึง
โอ้ยคิดถึงเหมือนกันนะ
แอบมาเที่ยวเหรอครับ
ไหนเนี่ยฮะตอนไหนเนี่ย
หนูร้องเพลงให้ฟัง
โอ้โดนล้อ
มองดงเทียง
โอ้โห
อ้าว
เย่เย่โย
โย
You don't know babe when you hold me and kiss me slowly it's the sweetest thing
โอ้ยปวดหัว
and it don't change
เพลงเพลง
If I had it my way
เวเวเว
you would know that you are คนไหนโอเลี้ยงเหรอครับ You're the coffee that I need in the morning. You my sunshine rain when it's pouring. When you give yourself to me, sip is all. Oh, I just wanna see.
โอ้ no
I just wanna see how
เลี้ยงช่วยด้วยวะ
beautiful you are.
อ่า
You know that I see it. I know you are star.
อี
Where you go, I follow. No matter how far. If life is a movie, oh, you the best part. Oh, oh, you are the best part.
ทำไมทำนองมันมันอินเตอร์ทำไมมันเพลงมันลูกทุ่งอะทำไม
It's the sunlight
อินเตอร์สั้นเอ่อ
and those brown eyes.
เบ้าอาย
You're the one that I deserve.
วันเดอร์ไดอยู่ไหนจ้าเฉา
When you wake up and then me make love.
ขยันซะด้วยเนี่ย
หนูให้หนูให้หนูห้าร้อยเดี๋ยวหนูร้องดีๆเลย
ได้ไปเยอะแล้ว
You my water when I'm stuck in the desert. You my Tylenol I take when my head hurts. You're the one that I deserve.
ฟังเพลงแบบเพลงบอลเลย
โอ โอ
I just wanna see how
หายใจแทบไม่ทัน
beautiful you are.
เบสพาร์ท
ที่ฉันร้องมา
You know that I สองสองหกครับสองสองหกทุกคน A star When you go I follow
เฮ้ยอยู่เข้าเข้ามาดู
no matter how far.
ดูสิเธอเอา ความรักฉันไป
If life is a movie,
อะไรมูฟมูฟไม่
oh you are the best part.
เอา
โอ้โหโหโห
โอ้ฉันกำลังร้องไห้
โอ้โหโอ้
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอ้โห
ฮะโอฮะโอ
เรา
You're my water when I'm stuck in the desert
ไปแล้วนะไปแล้วนะเด็ก
โอฮะโอ
ไปแล้วเหรอครับ
ไปแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งทิ้งหนูได้ไหม
อย่าเพิ่งทิ้งหนูได้ไหม
ใช่ใช่
ใช่แล้วเหมือนเหมือนกันหมด
มีรู้ด้วย
หนูมีเพลงจะให้เพลงหนึ่ง
อีกเพลง
เพลงท้ายนะให้เพลงท้าย
เพลงสุดท้ายนายสิริไปไหนนายสิริมาฟังหนูเร็ว
ตัวไปรีบลง
นายสิริมาฟังหนูเร็ว มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจยังมีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองเห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งซ้ำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธออีกนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันน่ะบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอด้วยเสียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม ยังปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดเดียวตอนนี้ได้ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี
รู้ดีรู้ดี
คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ไกลไกลไกลเธอฉันฉันให้ฉันอยู่ไกลๆเธอได้ไหมนี่
ไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนได้วันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลไม่มีใครส่งพันคูให้หนูเลยครับ
อ่ะ
เธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาที่ใจที่ไว้วัน ใจของฉันบอก
เอออยู่ในนอกสายตา
เธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม
ไหมไหม
ยังปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
คำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี
ไม่รู้ดีอะไรเลยตอนนี้งงมาก
ฉัน ได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ตอนนี้รู้สึกสับสน
สับสนนะครับ
ใช่
ให้เงินใส่กระเป๋าหนูจะไม่สับสนสองสองหก
ไม่มีตังเลยค่ะไม่มีตังเลยค่ะช่วงนี้ไม่มีตังเลยค่ะ
ไม่มีตังค่ะจีซูไม่มีตังค่ะ
ฉันไม่มีตังเลยนะคะที่นี่ไม่มีตัง
โฮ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 
โอ้ฮะโอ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 
ใช่เหรอ
เขาเล่นกันสองคนเนี่ยเนาะ
สนุกสองคนสนุกไม่แบ่งคนอื่นเลยตอนเนี้ย
สนุกไม่แบ่งคนอื่น
แต่แต่ วแต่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 
แต่มี
แนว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  แต่แนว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 
เอาร้องพร้อมกัน อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝันบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ไปดิ
คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่
อยากข
กับเธอ
ได้ไหม
ำให้ฉันได้อยู่กับเธอ
สองสองหกครับ ยาโฮ
อะไรนะใครพูดอะไรไม่ได้ยินเลยใครพูดอะไรไม่ได้ยินเลย
ได้ยิน
นี่นี่นี่มีคนให้ละ
ห้าบาทเดี๋ยวหนูร้องเพี้ยนได้เยอะกว่าอีกอ่ะ
หลินไหวไหมเนี่ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の。